ทุกคนครัวนายหนังต้องไปให้ได้น่าทานมากนี่เราอยู่ที่โรงแรมชฎา@นครดูวิวสวยไหม เรากำลังหาข้อมูลครัวนายหนัง <coughs> แกงใต้อยู่แถวถนนพัฒนาการคูขวางก็ไม่ไกลค่ะจริงๆอยู่ในเมืองอ่ะยิ่งใกล้แต่เราออกมานอกเมืองนี่ 5-6 กิโลเราต้องนั่งรถย้อนกลับไปไงทุกคนจ้ะเพื่อจะไปหาครัวนายหนังมาดูแกงใต้เมนูเขาปังๆนะ นี่อวดห้องก่อนอวดห้องก่อนมาโรงแรมเลิศหรูแบบนี้ก็ต้องหาร้านอาหารแกงใต้เพราะว่านครศรีก็เป็นเจ้าตำรับของแกงใต้ที่อร่อยที่สุดอยู่แล้วเราต้องไปร้านครัวนายหนังเนาะเดี๋ยวให้ดูรูปชัดๆ นี่ทุกคน แกงเหลืองแกงอะไรอย่างเงี้ยส้มตำก็มีเหรออ๋อแกงใต้ ผัดเหลียงผักเหลียงเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้โดยเฉพาะชุมพรนะทุกคน อ๋อดูสิ ให้ดูบรรยากาศนอกข้างนอกไปด้วยทุกคนจะได้ เห็นภาพว่านี่เราอยู่ในเมืองนะตำบลปากพูนนะนั่งสองแถวมาก็15 บาท แป๊บเดียว ว้ายน่าไปมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะให้ดู มันสะท้อนแสงหน่อยนะทุกคนกล้องครึ่งนี้ นี่จ้ะร้าน นี่ นะครับแกงโค้งแกงคั่วมีครบ แล้วก็ อยู่ถนนเนี่ยพัฒนาการคูขวาง เกือบ8 กิโลทุกคนถ้าไปรถเนาะ ตรงไปเรื่อยๆเลยเพราะตรงนี้เป็นถนนเลียบค่ายวชิราวุธไงครับ นะครับ ถือว่าสะดวกสบาย เนี่ยไม่อยากไปไหนก็เพราะอย่างเงี้ยทุกคนจะนอนสบาย นะครับเห็นไหม อวดห้องอีกนิดหนึ่งฮะเห็นไหมอุปกรณ์ครบครันห้องอาบน้ำ สวยๆทีวีมีโทรศัพท์ภายใน มินิบาร์กาแฟในห้องอีกนะทุกคนแม่บ้านน่ารักพอเราออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับกลับมาแม่บ้านก็ห้องใหม่ทันที บรรยากาศเหมือนวันใหม่ๆตลอดเวลาทุกคนเขาแบบว่าทำงานกันเป็นทีมมืออาชีพมากๆคุณภาพสุดๆทุกคนจ๋ามานครต้องมานอนที่นี่นะบางคนแบบว่าทำไมไม่นอนในเมืองล่ะหาของกินง่ายกินแหมคือจะมาหาของกินหรือเธอจะมาสัมผัสแบบนี้มีไหมเนี่ยนี่วิวหลักร้อยล้านแบบนี้ ในเมืองอ่ะเราเข้าไปได้ยังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วทุกคนนั่งรถมาขบวนวันละเที่ยวรถไฟเนาะจะนั่งเครื่องมาตรงนี้จะใกล้รถไฟด้วยสนามบินด้วยซ้ำนะใกล้กว่าตรงนี้จะเป็นอ้อมค่ายวชิราวุธทุกคนแล้วก็เข้าไปจะผ่านวัดใหญ่ชัยมงคลวัดประดู่แล้วก็ใครจะไป เลียบถนนทางรถไฟไปเรื่อยๆก็จะไปศาลหลักเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งแล้วก็ไปอีกประมาณหน่อยหนึ่งนั่งสองแถวต่อไปก็ได้นะถ้าไม่อยากเดินก็15 บาทเหมือนกันก็ไปวัดพระมหาธาตุ นะครับวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกหนึ่งเดียวของจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนจากเมืองลิกอเมืองตามพรลิงทุกคน นะครับ สวยมากแล้วก็ชื่อสมัยก่อน ตรงนี้จะมีเมืองโบราณอยู่ แล้วก็ใช้ชื่อเขาเอาเมืองโบราณ เมืองเก่า ชื่อเก่าของนครศรีธรรมราชมาตั้งเป็นชื่ออะไรตอนๆเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะทุกคนโอเคป่ะแต่ตรงนี้ตำบลปากพูนก็ไปวัดหลวงพ่อปากแดงวัดท่าแพที่หลวงพ่อทวดบวชนะครับก็อยู่ที่นี่ไม่ไกลจากชฎา@นครทุกคน ดูสิวิวปังมากนอนสบายสะดวก สุดๆมีความสงบความเป็นส่วนตัวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะไปครัวนายหนังเนาะแต่ว่าไลฟ์สดก่อนพักก่อนอาจจะไปช่วงเที่ยงทุกคนแต่มันจะร้อนหน่อยทุกคนจ้ะแต่ก็เดี๋ยวดูจังหวะสะดวกสบายครัวนายนะครัวร้านครัว